สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันนี้ Inside Review นะครับผมจะมารีวิวรองเท้าที่เพื่อนๆได้เม้นเข้ามานะครับ ว่าอยากจะดูรองเท้าตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารองเท้าที่เพื่อนๆขอมานะครับผมเป็นรุ่นอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมได้เลยครับผม กลับมาแล้วครับผมเราอยู่กับเจ้า Nike Mercurial เอ็ม ดี เอส หรือเรียกกันว่า Nike Mercurial Dream Speed นั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็น signature ครับของ Cristiano Ronaldo นะครับผมนักเตะที่ตอนนี้กำลังดังเลยครับหลังจากเหตุดราม่าน้ำตาซึมนะครับหรือเรียกว่าน้ำตาจระเข้นะครับผมที่เขาเรียกกันนะครับตอนนี้เรามาดูกันครับว่ารองเท้า Nike Mercurial นะครับผมตัวนี้มี detail อะไรบ้างนะครับผมเรามาดูกันที่รูปทรงก่อนเลยตัวนี้นะครับผมจะเป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับสายความเร็วนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่หน้าเท้าออกจะแบบ เรียว ผมแนะนำให้เป็นพวกเท้าเรียวนะครับผมตัวนี้เพราะว่าถ้าเป็นเท้าบานเนี่ยคนที่ใส่อะตรงข้างๆตรงเนี้ยมันจะบีบครับผมแล้วมันจะเจ็บนะครับผมตัวนี้นะครับส่วนมากคนเท้าเรียวใส่ก็จะเป็นพวกแบบปีกกองหน้าสายความเร็วนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ย มันมีความพิเศษก็คือมันไม่ใช่สีปกติที่เขาเล่นกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีพิเศษก็คือมันจะมีหมายเลขคือ เอ็ม ดี เอส ศูนย์ศูนย์แปด นะครับผมตัวนี้เป็น generation ที่ แปด แล้วนะครับผมก็ตัวนี้มันมี detail ก็คือตัวนี้จะเป็นสีเขียวถ้าใครนึกแบบว่าเอ้ยเขียวมันเขียวแบบไหนนะเขียวแตงโมครับตัวนี้ มองก็คือเขียวแตงโมนี่เอง ผมบอกเลยว่าลงสนามไปอ่ะ เปลี่ยนจากเขียวอาจเป็นม่วง <laughs> ยังไงก็โดนย่ำครับผมบอกเลยว่าสีมันแสบตาเหลือเกินแล้วผมไปลงสนามยังไงก็เด่นเด่นกว่าหญ้าแน่นอนนะครับผมยิ่งใส่หน้าฝนด้วยทีนี้แหละผมบอกเลยว่ายังไงก็เละนะฮะมาเราดู detail กันดีกว่าครับตัว upper จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับผมของ Vaporfit นะครับผม Vaporfit Plus นะครับผมแบบเดิมเลยแล้วก็จะเป็นผ้า Flyknit ตรงช่วงลิ้นนะครับผมจะเป็นลิ้นชิ้นเดียวกันเลยเห็นไหมฮะตัวนี้เป็นลิ้นชิ้นเดียวกันแล้วก็ตัว อ่าตัวพวกแบบ upper เนี่ยมันจะมีความที่เป็นแบบว่าผิวเป็นแบบตะข่ายนะครับผมเคลือบมาสองชั้นทำให้แบบว่าโดนน้ำโดนผิวสัมผัสอะไรพวกนี้มันอาจจะมีลื่นนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันยังมีวัสดุคือเทคโนโลยี เอ ซี ซี เข้ามาให้ช่วยให้สามารถเล่นได้ทุกสภาพสนามเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Nike Mercurial ตัวนี้นะฮะแล้วก็เรามาดู detail ของ soft ด้านในฮะถ้าใครบอกมันไม่ใช่ของ Cristiano นี่คือแบบว่าให้ คิดใหม่ได้เลยก็คือตัว soft ยังเป็น ซี อาร์ เซเว่น เอ็ม ดี เอส นะครับผมตัวนี้ให้ดู soft ข้างใน อ่าเห็นไหมฮะ บอกเลยว่าตัวนี้ detail สวยมากนะครับสำหรับคนที่ชอบสีเขียวนะฮะแล้วก็เรามาดูที่ชุดปุ่มกันบ้างนะครับผมตัวนี้ผมได้มาเป็นปุ่ม เอฟ จี นะฮะตัวชุดพื้นก็จะเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับผมแสงอาจจะเยอะไปนิดนึงอ่ะ ตัวชูพื้นเป็นสีเขียว นะครับผมแล้วก็มีสกรีนข้างในคำว่า Air Zoom นะครับผม detail มันก็จะเหมือนกับพวก Nike Mercurial ปกติของโมเดล สิบห้า ทั่วไปนะฮะแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมี ข้อความพิเศษตรงนี้อ่า เอ็ม ดี เอส แล้วก็มีตัวอักษรพวกภาษาอังกฤษตรงนี้อ่ะผมมองไม่เห็น นะครับผมตัวเนี้ยน้ำหนักมันอาจจะไม่หนักมากนะครับผมสำหรับคนที่เล่นสาย speed สายความเร็วอย่างเงี้ยผมแนะนำเลยตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกที่ดีสำหรับคนชอบใส่รองเท้าเบาๆนะครับผมแบบเป็นสายแบบว่าชอบเลี้ยงอ่ะขี้เลี้ยง <laughs> แต่ขี้เลี้ยงแล้วใช้ความเร็วในการเปลี่ยน speed นะครับผมตัวนี้จะมี detail ตรงนั้นเยอะกว่าพวกตัวปกติอย่างพวก Phantom อย่าง Tempo อะไรพวกนี้พวกนั้นจะมีเทคโนโลยีแบบว่าจับบอลอะไรพวกนี้เยอะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบว่าดีไซน์คือเรียบๆเลยคือเหมือน Mercurial สิบสี่ สิบสาม ทั่วไปคือจะไม่มี detail อะไรเยอะมากนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ย ผมชอบก็คือ อ่าตัวสีของมันนี่แหละที่ผมชอบคือสีของมันสดมากครับเวลาลงสนามหรืออะไรพวกเนี้ยคือผมที่จริงอ่ะก็อยาก อยากใส่เหมือนกันนะ Mercurial แต่ว่าเนื่องจากเท้าของผมมันบางมันทำให้สามารถใส่ได้นะครับผมเวลาใส่แล้วมันอาจจะต้องเพิ่มไซส์ไปนิดนึงเพราะว่ามันเจ็บนะครับผมแล้วก็ดู detail รวมๆนะครับผมตัวนี้มันถือว่า ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบแบบว่ารองเท้าสีสีอะไรพวกนี้พวกสีส้มสีอะไรพวกนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Nike Mercurial เอ็ม ดี เอส ตัวนี้ครับรหัส ศูนย์ศูนย์แปด นะครับเพื่อนชอบใจกันหรือเปล่าถ้าอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกครับอาจจะในชั้นผมก็ได้หรือถ้าผม มีผมก็จะเอามารีวิวให้นะครับผมอาจจะเป็น Nike Mercurial สิบหก ตัวใหม่อาจจะมารีวิวเร็วๆนี้นะครับผมก็ยังไงผมขอฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ไว้ผมด้วยนะครับผมและเดี๋ยวคลิปหน้าหรือ อี พี หน้าเนี่ยผมจะได้มีกำลังใจในการรีวิวต่อนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับผม